อายุเท่าไหร่แล้วครับ
56 ค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
56 ค่ะ
ขออีกรอบ ยังงงอีก
56
56คิดว่ามันย้อนวัยไปกี่ปีเว้ย
ย้อนไปกี่ปี น้องดู น้องคิดว่ากี่ปี
โอ้ ไม่รู้อะแต่ว่ามันไม่ใช่รูปนี้อะ
ไม่ใช่รูปนี้ใช่
มันไม่
ชื่อพี่หน่องค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
56 ค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
56 ค่ะ
ขออีกรอบ ยังงงอีก
56
56ทำอะไรไปกี่วันแล้วนะครับ
ทำ facelock 2 ล็อกนะคะ
ครับ
ทำมา 5 วันแล้วค่ะ
เป็นยังไงจากรูปนี้อะ
จาก
โชว์ให้ดูหน่อยจากรูปเนี้ยมัน
รูปนี้แก้มมัน ย้อย มันคล้อยนะคะ
ครับ
พี่ก็มาลิฟ เนี่ยล็อกขึ้นมาหนึ่งชั้น
อ่า
แล้วก็ล็อกบนอีก ชั้นหนึ่งเป็น2ล็อก
สองรอบ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพร้อมเนี่ยที่เห็นรูปเก่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย
โอ้คนละคนเลยมั้งคะ
คนละคนเลย
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเอามาเทียบแบบเทียบข้างๆหน้าเลยครับ พี่คิดว่าอ่อนวัยลงไหมมันอ่อนเยาว์ไหม
มันอ่อนอยู่แล้วน้องขา
<laughs> ได้ทำตาหรือเปล่าครับหรือว่าแค่ดึงหน้า
พี่ไม่ได้ทำเฉพาะแค่ล็อก2ล็อกเอง
ดึงหน้าอย่างเดียวแต่เหมือนว่าช่วงตา ช่วงชั้นตาเหมือนจะดีขึ้นนะ
ดีขึ้นค่ะ
ทำไมมันดีขึ้นอ่ะพี่
ก็อยู่ที่ฝีมือคุณหมอนะคะ
<laughs> ช่วยเล่าปัญหาตอนแรกอะว่าทำไม เรารู้สึกยังไงทำไมถึงแบบ มาทำ
คือหน้าพี่ คล้อย แล้วก็มันมีร่องแก้ม แล้วก็มีร่องน้ำหมาก แล้วพี่ก็เลยตัดสินใจมาที่ธีรพรคลินิกนะคะ
ตัดสินใจนานไหมทำไมถึงแบบ
ไม่นาน
ไม่นาน
<laughs> เพราะว่าใจอยากจะทำอยู่แล้ว เพราะว่าเราดูหน้าตัวเองเราคิดว่า มันควรที่จะถึงเวลา เราก็ไม่อยากให้เราดูหน้าแก่ เราก็อยากดูสาวสดใสเสมอนะคะ
แล้ว5วันเนี้ยผลลัพธ์จากคนรอบข้างอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
คนรอบข้างก็บอกว่าดูดีเนาะ หน้ายกขึ้นเยอะเลย จากแก้มคล้อยๆย้อยลงมาเนี่ย
อืม
มันหายไปหมด
อืม
เป็นเพราะว่าเราเริ่มมีอายุมันก็ไปตามวัยเนาะ
อืม
แต่เราก็อยากที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ดูสาวขึ้น
คิดว่ามันย้อนวัยไปกี่ปีเว้ย
ย้อนไปกี่ปี น้องดู น้องคิดว่ากี่ปี
<laughs> โอ้ ไม่รู้อะแต่ว่า มันไม่ใช่56อะ <laughs> มันไม่ใช่รูปนี้อะ
ไม่ใช่รูปนี้ใช่
<laughs> มันไม่ รูปนี้ใครอะ
คุณป้ามั้งคะ
หลังจากทำเนี่ยช่วยเล่าบรรยากาศตอนทำแบบปึ๊บพอลุกขึ้นมา
ตอนลุกขึ้นมาพี่ก็รู้สึกหน้าพี่ก็ตึงๆ แต่พี่ก็ไม่ได้มีความเจ็บ พี่ทำมาวันที่2ที่3ที่4จนวันนี้ตัดไหมวันที่5ทำมา5วันพี่ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
พี่มีความเจ็บ แล้วหน้าพี่ก็ ไม่ช้ำด้วยแค่มันตึงๆไม่เจ็บ
ตึงๆแค่รู้สึกตึงอย่างเดียวเลย
แค่รู้สึกตึง ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บปวด
ทำไมไม่ไปทำต่างประเทศอะไรเงี้ยได้หาข้อมูลไหมครับ
อ๋อพี่ไม่กล้าไปเมืองนอกหรอกค่ะ
ทำไมอะครับ
อ๋อพี่กลัวว่าไปแล้วคือเจอปัญหาใครจะมาดูแลเรา พี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาชีวิต พี่ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
อืม
เราอยู่ที่นี่เรามีครอบครัวเราดูแล เราก็คิดว่า มันน่าจะปลอดภัยกว่า และพี่เชื่อในฝีมือคุณหมอ
เราคุย เนี่ย5 วันเนี่ยเพิ่งทำมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมพี่
คุ้มค่า เรารู้สึกเรา happy อะ
อ่า
เรา happy กับหน้าเรา มันทำให้เราดูดีดูสวยขึ้น
เหมือนมันเป็นของขวัญให้ตัวเองเนาะ
ใช่
ทำงานทำอะไรมาแล้วก็ มาทำสวยแบบเก็บหลัง
คืออายุ 56 แล้วอะเนาะ
อ่า
แล้วไม่ให้พี่ทำตรงนี้พี่จะไปรอทำรอ60แล้ว <laughs> พี่ก็คิดว่ามันสมควรแก่เวลา แล้วก็เราก็คิดว่าเรามีความพร้อมตรงนี้ด้วย
อ่า
ฝากคนที่อยากทำ ก็คือเข้ามาทำที่ธีรพรคลินิกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่เราคิด เพราะพี่เองพี่ก็กลัว พี่ก็กลัวกลัวมากๆ
อืม
พี่ก็ถามตลอดว่าพี่จะเป็นอะไรไปไหม พี่จะฟื้นไหม
อืม
แต่พอทำไปพี่รู้สึกว่าพอพี่ ลุกขึ้นมา พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลย มันเหมือนกับปกติ พี่ก็เดินออกจากคลินิกทำเสร็จพี่ก็กลับบ้านได้เลยค่ะ
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
อ๋อไม่ต้องนอนนะคะ
อืม
ทำเสร็จก็กลับบ้านได้ค่ะ
โอเคไหนไหนแผลพี่ตรงไหนบ้างครับไหนเปิดนิดนิด ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือ5 วัน
5 วัน
โอ้ ไม่บวมเลยนะครับ
ตัด ไม่บวมไม่ช้ำด้วย
ไม่ช้ำ
ค่ะ
โอเคไออีกข้างครับอีกฝั่งหนึ่ง โอ้
ไม่ช้ำไม่บวมเลยค่ะ แค่ตึงๆ แล้วก็ไม่ได้มีความเจ็บปวด นี่ทำมาวันที่5แล้ว ตัดไหมแล้ว
อืม
พี่รู้สึกว่าพี่ happy กับตรงนี้ค่ะ